ตักใส่ไว้เพราะว่าจริง แล้ววันก่อนรถคันนี้เหรอที่เอามาลง
หาเรื่องเลยเนี่ย
มันไม่ออกครับ เลยต้องแซะอย่างนี้
แล้วขนกี่เที่ยวสองเที่ยว
ทางอบต.อนุญาต ให้เอาออก
เอาตัวมันคนจัดการเหรอ
ยังไงจะต้อง ล้างออกให้หมดด้วย
เจ้าของรถ มาขนว่าไง ก็ให้มาดูแล
อย่าฉีดออกไปนอกอย่าฉีดออกไปนอก
อย่าฉีด
พยายามฉีดเข้ามา
ฉีดเข้ามาข้างใน
กำลังฉีดไล่ครับ ตากไม้ก็ตากไม่ได้อย่างเนี้ย เต็มไปหมดเลย แล้วเขาไม่ทำความสะอาดให้เรา เราบอกให้เขามาเอาไปทิ้งมารับซื้อไป อย่างนี้อย่างละอูเลยเนี่ย
เหม็นมากเลยพี่
เหม็นโอ้โห เนี่ยแล้ว โอ้โห แล้วแถวนี้ แล้วบอกว่ารถน้ำคุณน่ะฉีดเที่ยวเดียวไม่พอหรอก เนี่ยแล้วผมจะ ผมกบบนหญ้าของผมหญ้ายังขึ้นเหลืองผมอ่ะ ผมได้เอามาด้วยหรือเปล่าเนาะ ที่อยู่ในเอกสารอันนี้ ผมขอดูก่อน คนนี้ไม่มีจริง ลง เขาบอกว่าเขาเอาขี้เตามาลง อยู่ในไลน์นะ ดูประวัติที่คุยกับเขาย้อนกลับไป รู้ว่าเป็นของเขาเขาบอกว่าขี้เตาของผมจริง ผมจะ ก้นเตา
ใช่ไหม
ใช่ครับ ผมจะก้นเตา
อันนี้เคมีล้วนๆเลยใช่ไหมครับนี่
แล้วมัน ใช่ครับ แล้วหมิ่น ขนาดจับยังเยี่ยงร้อนเลย แล้วโดนน้ำมันจะแข็งตัวพวกนี้
ครับ
เดี๋ยวคือเราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงเนาะคือ
ครับ
ทาง เจ้านายผมอะเจ้านายใหญ่เนาะเขาบอกว่า มันเอามาทิ้ง เราต้องให้มันขนกลับเพราะเราไม่ได้อนุญาตให้มันเอามาทิ้ง
อืมครับ
เราให้มันเอาสายไฟมาอย่างเดียว เราให้มันเอาสายไฟมาให้อย่างเดียวแล้วมันเอามาทิ้งได้ยังไงในไลน์ของเขาก็มีที่เขาด่า
อืม ครับ
คนชื่อแหลมบอกให้มาขนกลับไปเลย เขาก็ไม่มาขน
อืม
เขาก็อ้างนู่นอ้างนี่ เสร็จแล้วก็บล็อกเบอร์เราไปตั้งแต่วันที่2เราติดต่อคุยกับเขาวันที่2แล้วก็บล็อกเบอร์เราไปเลยจน เราต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพัก
อืมครับ
เสร็จแล้วเราก็ ถึงไปตามตัวถึงจ้างคนไปสืบดูว่าเขาอยู่ที่ไหนคนชื่อนี้
อืมแล้วเจอตัวไหมครับพี่
เจอครับ
อืม
ไปตามตัวถึงที่
อืม
แล้วก็ผัดเราบอกว่าให้ไปที่โรงพัก ให้ไปให้ปากคำกับร้อยเวรสักหน่อย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาตามตูดมาแล้วเขาก็ไม่มา
อ๋อ
แล้วก็มาวันอื่น
อ๋อครับ
ผัดไปเรื่อย เนี่ยจนมาถึงทุกวันเนี่ย
ครับ
มันก็เลยเกิดปัญหาเยอะผมบอกว่า แทนที่คุณจะรีบขนคุณก็ไม่ขน แล้วทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วเขาร้องเรียนมาผมอาจจะเดือดร้อนไปด้วย แต่ผมไปลงบันทึกประจำวันนั่นแหละผมไม่เกี่ยวเพราะผมไม่รู้เรื่อง
ครับผม
ผมก็บอกแล้วบอกให้เขามาขนตั้งนั้นนะครับ
ครับ